คุยกับแตงไทยเหรอลูก เออ เป็นไงมั่งแตงไทยเงี้ยเหรอ ฮะ คุยกับแตงไทยเหรอคะ อาแก้ว ไปคุยกับเข่งนู้นต่ออะ แก้ว เออ เป็นไงมั่ง ลูกสวยแท้วะ เออ เออ เออ
โอ้ได้เกี่ยวอย่างนั้นจะเป็นลมใช่ไหม
เออ เออ เออ
ไปวันเดียวนี่พูดเก่งเลย